นี่คือแว่นที่ ถูกนั่งทับมาจนเบี้ยวนะครับ วิธีแก้ไขก็คือเราดูว่าข้างไหนมันเบี้ยวไปทางไหนนะครับ อย่างสมมติว่าอันนี้เนี่ยมันเบี้ยวเบี้ยวอย่างนี้เลยนะ มันเบี้ยวแปลงล่างขึ้นมาเราปรับขึ้นมาเลยครับ ออกแรงค่อยๆค่อยๆปรับนะ ไม่ฝืนเยอะนะครับหักนะครับ เราปรับดูให้มันขึ้นมาเท่ากับข้างที่มันยังตรงอยู่อะ สมมติว่าเราปรับทางด้านด้านด้านข้างขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องดูทางด้านหน้าว่าความกว้างมันได้หรือยังครับ ดัดออกมาเลย อันนี้ใครใส่เนี่ย
แม่ใส่
แม่แม่หน้าใหญ่ไหมอะ
ไม่ใหญ่อะไร
ไม่ใหญ่ใช่ปะเดี๋ยวผมได้ปรับเผื่อไว้ให้ไง แต่จะสั้นเยอะนะ เนี่ยครับแว่นก็จะกลับมาใช้ได้ปกตินะ เนี่ยเสร็จแล้ว แว่นก็จะกลับมาใช้ได้ปกติแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมปรับแป้นจมูกให้นิดนึง เสร็จแล้วแค่นี้ก็เสร็จ